ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวอิงณภัทร ชินวัตรนุวงศ์นะคะ ประธาน ชมรมรักพุทธศาสตร์นานาชาตินะคะ แล้วก็เป็นประธานชมรมภักดีพระนเรศวรนะคะ ซึ่งวันนี้ ก็มาพร้อมกับท่านหม่อมหลวงกานตพงศ์วรวุฒินะคะเป็นประธานชมรมลูกตถาคตนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามาร่วมงานที่ศูนย์เกษตรเกตแก้วอุดมธรรม ซึ่งเป็นการร่วมมือการทำศูนย์การเรียนรู้นะคะของปู่เจ้าคุณปู่ฤาษีเกตแก้ว แล้วก็ท่านหลวงพ่ออุดมนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ เกี่ยวกับการเพาะปลูกเพาะพันธุ์เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ แล้วก็ ใครที่เดินทางมาที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็จะได้มาได้ทั้งกราบพระด้วย แล้วก็ได้มาดูในศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะคะ มี ในส่วนของการปลูกพืชต่างๆ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์แล้วก็ มีพันไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มี ญาติธรรมนะคะ จากหลายๆพื้นที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นนครพนม หนองคายนะคะ อุดรธานี แล้วก็จากนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงหลายๆจังหวัดนะคะ ก็อยากจะชวนชวนนะคะ ขอให้ทุกท่านหากมีโอกาสมาที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็เดินทางมาชมศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ได้ค่ะ ก็พี่หมอมีอะไรจะฝากไหมคะ
อ๋อต้องฝากอยู่แล้วน้องอิง
ค่ะ
ฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ การสร้างกุศลเป็นบุญกุศลที่ดีและเป็นสิ่งที่เราเป็นถือว่าเป็นกำลังบารมีในการใช้ชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต นะครับก็อยากให้ทุกท่านครับร่วมทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญและสร้างบารมีตัวเองให้เกิดขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะครับทำตามนะครับพระราชดำริในหลวงรัชกาล ที่เก้าที่การที่ต้องศึกษา
ที่เก้า
แล้วก็ทำเรื่องของการเกษตรนะครับเป็นเกษตรนะครับตามทฤษฎีใหม่ที่ดู ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นว่า เรามีการเกษตรอย่างเดียวสามารถจะอยู่ ด้วยกันอย่างมีความสุขและไม่อดตายแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดรายได้ด้วย ดังนั้นการมาเที่ยววัดมาทำบุญนอกจากนั้นก็มาดูว่าในอนาคตเราจะทำยังไงกับ พื้นที่ที่เป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมของเรานี้อย่างไรนะน้องอิงนะ
แล้วอย่าลืมนะคะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้นะคะ มันจะมีผลกระทบถึงเรื่องของห่วงโซ่อาหารด้วย
ถูกต้องน้องอิง
แต่ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นเมืองเกษตรนะคะ เป็นประเทศเกษตรกรรม
จริงๆแล้วก็มีคนเขาพูดแบบว่าขว้างอะไรลงไปปั๊บมันก็งอก
ค่ะ มันก็งอกอยู่แล้วค่ะ
งอกนะครับแผ่นดินแผ่นดินไทยนี่เป็นแผ่นดินทองจริงๆ
ค่ะใช่
นะครับอยากให้ทุกท่าน มานะครับ สกลนคร มาศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับเกศแก้วอุดมธรรมนี้นะครับซึ่ง ท่านจะได้เห็นว่า กลับไปสู่วิถีชีวิตและกลับไปสู่การมี ความสุข ในการที่เราจะทำยังไงให้เรามีความสมบูรณ์เรื่องอาหารน้องอีกนะ
ค่ะ
เราประชาชน
แล้วก็แล้วก็ทำตามครรลองของ พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิบัติตาม คำสอนนะคะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแล้วก็มาร่วมกับ เศรษฐกิจ ปรัชญาพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งท่านทิ้งไว้ให้นี่เป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด
ยิ่งใหญ่มากนะ
ชาวไทยต้องช่วยกันรักษาทั้งธรรมะแล้วก็ปรัชญาพอเพียงของในหลวงท่านด้วยนะคะซึ่งดิฉันเนี่ย
มาเถอะครับนะครับมาเถอะครับ
ใช่ใช่เรา
มาทำบุญด้วยแล้วมานั่งคุยสนทนาธรรมในท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นพื้นที่ธรรมชาตินะ
ใช่ ธรรมชาติด้วยใช่ค่ะ
ที่ดีงามนะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็
ก็เชิญชวนนะคะ
เชิญชวนนะฮะ
ญาติธรรมที่อยู่ทั่วประเทศนะคะถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนที่จังหวัดสกลนครนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีประโยชน์มากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ